ในบรรดาคู่เลขมือถือเลขที่ขี้ลืมที่สุดคือเลขอะไรรู้ไหมคะ คือเลข ศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะคะ ในช่วงก่อนที่จะมาทำในเรื่องราวของเบอร์มงคลอาจารย์ก็เคยใช้ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะคะ อยู่ตำแหน่งวาสนา ตำแหน่งวาสนาก็คือตำแหน่งที่อยู่หลังรหัสประเทศนะคะ เช่น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หก นะคะ อาจารย์มี ศูนย์สี่สี่ศูนย์ อยู่ พอเลิกใช้แล้วก็ยังสามารถอ่านเป็นทิศทางแนวโน้มได้อยู่อีกหลายๆปีนะคะ เพราะว่าเบอร์ที่เป็น ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ที่เป็นเลขเสียเนี่ย อาจารย์ก็ใช้มาหลายปีเหมือนกันนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก ปีนะคะ ในแนวโน้มที่ออกมาคืออาจารย์จะกลายเป็นคนขี้ลืมนะคะ เป็นคนโก๊ะโก๊ะ เป็นคนสะเพร่านะคะ เป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะคะ หนักที่สุดคือลืมรถเป็นคันๆไว้ที่ห้างนะคะ อาจารย์มาทำงานที่ เจเจมอ นะคะ ขามาเนี่ยขับรถมานะคะ แต่ว่าขากลับเนี่ยขึ้นแท็กซี่กลับไปนะคะ แล้วก็ไปตามหารถตัวเองที่คอนโดนะคะ หารถไม่เจอนึกว่ารถหายนะคะ นึกไปนึกมาเอ้าวันนี้ขับรถไป เจเจ นี่นะ สุดท้ายก็เลยต้องโบกวินมอเตอร์ไซค์นะคะ ให้ไปส่งที่ เจเจมอ เพื่อที่จะขับรถกลับมาไว้ที่คอนโดนะคะ สรุปวันนั้นทั้งวันนะคะ ได้นั่งอยู่ สามรอบนะคะ ครั้งแรกขับรถไป ครั้งที่สองนั่งแท็กซี่กลับมา ครั้งที่สามก็คือขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ไปเอารถจากห้าง เจเจมอ กลับมานะคะ อันนี้ก็คืออิทธิฤทธิ์ของคู่เลข ศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะคะ หรือว่าแนวโน้มของคนที่ใช้ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ส่วนมากก็จะขี้หลงขี้ลืม ป้ำๆเป๋อๆโก๊ะๆหน่อยนะคะ ใครมีทิศทางแนวโน้มในรูปแบบนั้นให้เลิกใช้นะคะ มันเป็นคู่เลขเสียนะคะ ศูนย์เนี่ยบางมุมมันหมายถึงว่าไร้ทิศทางหรือว่าเป็นลักษณะของคนที่จับต้นชนปลายไม่ได้นะคะ สี่เป็นเลขที่เกี่ยวกับการประมวลผลคิดวิเคราะห์หรือว่าเกี่ยวกับความจำนะคะ เพราะฉะนั้น ศูนย์สี่สี่ศูนย์ อยู่ติดกัน ความคิดที่ไร้การประมวลผลอาจจะหมายถึงว่าเป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมได้ด้วยเช่นกันนะคะ